สวัสดีครับ พีเพนะผมวันนี้ พีเพจะมาเล่นเกมตัว Genshin Impact กับเจ้าตัว POCO C65 กับราคาที่พีซื้อมาผมวันที่ 12 12 กับราคาประมาณสัก 2,090 บาทครับผมรวมส่งนะ พีผมทำการกดโค้ดทำการกดโบนัสดูครับผมวันที่ 25 ผมแล้วก็เดือน 12 อาจจะมีโปรโมชั่นผมเพื่อนๆลองไปดูผมเดี๋ยวพี่จะแนบลิงก์ครับผมเพื่อนเพื่อนหลายคนกดได้ราคาแบบเดียวกับพี่นะครับ อันนี้พี่กดมาได้จริงๆนะครับผมหลายคนบอกว่ามโนหรือเปล่า อันนี้พี่ผมซื้อมาใช้เองเดี๋ยวพี่จะขอเล่นเกมตัว Genshin Impact นะครับผมในการปรับที่เป็นค่า default ของเกมนะครับเพราะว่า CPU เนี่ยผมเป็น CPU ตัว Helio G85 นะครับผม อันนี้ผมพี่ทำการดาวน์โหลด patch ประมาณ 25 จิกผมก็เพียงพอในการใช้งานนะสำหรับตัวนี้ครับผม นี่ผม GPU ก็คือตัว Mali G52 นะครับ นี่ปึ๊บ อันนี้พี่จะขอตั้งค่า default เป็นค่าแบบนี้แนะนำว่าอย่าปรับสูงสุดครับ ปรับสูงสุดได้มันกระตุกครับ ปรับเป็นค่า default ที่เป็นสีเขียวนี้ครับผมในการปรับนี่ครับ พี่ก็ปรับเป็นต่ำสุดค่าเริ่มต้นหรือว่าค่า default เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้าเกมมาครับ อันนี้พี่ก็อยู่ใน dungeon แบบหนึ่งครับผมนี่ขอเข้าเกมเลย ดูนะครับผม ตอนนี้ผมแบตก็อยู่ที่ 61% นะครับ 60% เดี๋ยวขอเปิดเสียงเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเล่นได้นะครับผมแต่อาจจะไม่ได้ไหลลื่นมากจนเกินไป แต่ราคา rate 2,000 ถือว่าคุ้มมากครับ ดูครับ คือมันก็เล่นได้อ่ะเฮ้ยมันก็โอเคนะ นี่ครับ ดูต้นไม้ใบหญ้าครับ ถือว่าทำงานออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเลย สีสันหน้าจอคือสวยจริงครับ อันนี้พี่จะหมุนให้ดูนะครับ เห็นว่ามันก็เล่นได้ครับผมเล่นได้สวยๆ เอาตรงว่ามันสวยงามมากเลย หน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากสำหรับตัวนี้ครับ work อยู่นะ เอาตรงว่ามันก็เป็นมือถือที่เล่นเกมได้ work อยู่นะครับผม เดี๋ยวพี่จะขอทำการวิ่งนะผม นี่เห็นไหมถ้าอาคารนะผมบริเวณอาคารต่างๆ มันก็ยังเล่นได้สมบูรณ์แบบอยู่นะ นี่ครับ ดู นี่ อันนี้พีเพราะว่าบริเวณเมืองครับ มันจะทำกราฟิกที่การ render ที่สูงมากนั้นพี่จะทดสอบให้ดูนะครับผมว่ามันเล่นได้มันก็เล่นได้ของมันนะครับ นี่ เลื่อนๆนะครับเวลาดูอาคารนะผมเดี๋ยวพี่จะขอปัดให้ดูเลยครับ นี่ครับ ถือว่ากราฟิกก็ทำงานได้อย่างดีมากเลยครับผมราคา 2,000 กว่าบาทครับ ได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากครับ เดี๋ยวพี่จะแนบลิงก์ให้ผมไปลองกดดูนะครับเผื่อโปรโมชั่นเพื่อนๆอาจจะได้เพราะว่าราคาตอนนี้มัน 3,000 กว่าบาทครับ แต่พี่กดได้ 2,000 นะครับผม 2,000 กว่าบาทนี่แหละรวมส่ง ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูน้ำนี่ครับ ลงแม่น้ำก็ใช้งานได้นะ แต่พี่ชอบว่าผมสีสันหน้าจอมันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเลย อันนี้แรม6จิกแล้วผมเพิ่มได้อีก6จิกก็เป็น12จิกนะครับแล้วก็ ตัวนี้ผมพีใช้ตัวหน่วยความจำ128นะครับ ดูโหกราฟิกสวยงามมากเลยอ่ะ ดูครับอันนี้ปรับให้ดูเลยว่ากราฟิกมันสวย มันก็เล่นได้ของมันอ่ะดูครับ นี่ โหได้ดีแหละ โอเคมาก สบายหายห่วงครับ หากเข้าไปตรงแม่น้ำลำธารที่มันกราฟิกหนักก็ยังสบายเลย นะครับ ชุ่มมากดีมากเลยอ่ะกราฟิกออกมาได้อย่างสวยเดี๋ยวพี่จะขอไปตี monster นะผมให้ดูว่าเฮ้ยเราไปตี monster มันเป็นไงบ้างนะครับผมในการเล่นเกมครั้งนี้นะครับเดี๋ยวพี่นะผมขอจับเวลาเลยว่าถ้าเราจับเวลาผมสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอจับเวลาว่าเราจะ teleport มันประมาณเท่าไหร่ครับผมในการใช้งานนะครับเดี๋ยวพี่ขอไปที่ตัวนาฬิกาของพี่เลยนะครับเพื่อทำการจับเวลาว่ามันกี่วินะครับผม ขอไปที่นี่นะครับผมวันนี้ขอจับเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนถามมาว่า teleport มันนานไหม ครับแล้วพี่ teleport เลยครับผมกดปุ๊บ นี่มาดูว่า teleport มันกี่วิครับ นี่ครับก็ประมาณ8วิแล้ว นี่ประมาณ11วินะครับก็เฉลี่ยก็ประมาณ10วิแล้วกันครับก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ครับถือว่าก็เร็วนะ มันก็เฉลี่ยของเกมครับหากรุ่นราคา 10,000 20,000 ก็ยังรอนานขนาดนี้ครับแต่ว่าตัวนี้โอเคมากเลย ถือว่าสบายครับผม นี่ body จับง่ายนะตัวนี้ ก็ถือว่า body มันจับง่ายอยู่นะครับผมสำหรับพี นี่ครับมาดูเรามาเลยครับ ดูกราฟิกโอ้ touch ดีมาก touch โคตรดีอ่ะบอกเลยว่า touch ดีมากครับ touch ดีจริงโอ้ไม่ได้อวยครับเพราะว่าซื้อมาใช้เองครับบอกไม่ดีก็ไม่ดีครับแต่ POCO เนี่ยผมไว้ใจได้ผมเล่นเกม touch ดีมาก ดู ดู ดู
Crumble.
ทัดดีทัดดีทัดดี หายห่วงครับผมในการทัดนี่บอกเลยว่าดีมากแบตครับตอนนี้เราเป็น 1% แล้วนะครับผมจาก 60% นะ ทัดดี
Order guide you.
ดูครับดีมาก หน้าจอสีสันสวยงามมากเลยอ่ะ
Ready, steady, go! <laughs> I'll protect us. Yeah, huh.
เรียบร้อยครับผม work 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 สบายหายห่วงครับบอกเลย
There you are. The more, the merrier.
Rise! Quake!
<laughs> Let me amuse myself a little.
โหทับดีมาก
The more, the merrier. Look at
ดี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  เรียบร้อยครับผม ถือว่าทัชได้ดีมากเลยครับผมสำหรับตัวนี้ให้เป็นในมือถือราคา 2,000 ที่ทัชดีมากเลยครับผมสำหรับตัวนี้นะ เอาตรงว่าแรม6 จิกก็เล่นเกม Genshin Impact ได้นะครับผมสำหรับพีก็เพียงพอในการใช้งานครับ ถือว่าโอเคแหละ ความร้อนก็ถือว่าจัดการได้อย่างดีนะครับผม ตอนนี้จับก็ไม่รู้ถึงความร้อนนะครับ ก็มีอาการแบบอุ่นๆ แต่มันก็ไม่ได้อุ่นมากมายอะไรครับผม กับอุณหภูมิห้องพีไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ดูกราฟิกสวยงามมากดูครับ โหสวยจริง อันนี้พีก็ออกมาอันนอกครับ โยพีจะตี monster ครับ โหมันเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ โหดมาก โห ไปหาซื้อเลยครับ บอกเลยว่า confirm จากพีเอง คือเล่นได้อย่างสบายเลยอ่ะ ดู หน้าจอสีสันสวยงามมาก
I taste blood.
ต่อครับผม
I will have order.
ดู เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ขอ teleport ไปโดดร่มนะครับผมในเมืองก่อนว่า เฮ้ย กราฟิก 3D เวลาเรามองมุมบนนะครับ มันจะเป็นไงบ้าง ดูครับผมพี่จะขอโดดเลยสกิลกราฟิกครับ คือมันประมวลผลภาพออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก สวยจริง คือมันสวยงามมากเลยครับ สวยจริงครับ บอกเลยว่ามันกราฟิกออกประมวลผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็มีอาการกระตุกเล็กน้อยครับ ก็สเต็ปของ CPU Helio G85 เนาะสำหรับพีมันก็เล่นได้อะ ปรับประมาณเท่านี้ครับผมอย่าปรับสูงสุด สูงสุดได้นะครับ แต่อย่าปรับนะครับ ปรับก็นี้ก็เพียงพอแหละในการใช้งานครับ นี่ก็ถือว่าเล่นได้ครับผม สบายหายห่วงครับสำหรับการปรับกลางๆ หรือว่าต่ำๆก็เพียงพอมากแหละในการใช้งานสำหรับเจ้าตัว POCO C65 ผมกับตัวแรม6 จิกแล้วก็รอม 128 เพิ่มแรมได้อีก6 จิกรวมเป็น12 จิกผมสำหรับวันนี้ PrePlay นะครับผมเล่นเกมไปก็ลดไป 3% ในประมาณสัก10 นาทีก็ถือว่าแบตก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับ ถือว่าอึดแล้วแหละในการใช้งานนะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ